พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านแรกที่มีโปรเด็ดๆเลยนะครับ
มัน เด็ดสักแค่ไหนเชียว
เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวอีกแล้ว
เอ้ย
ชื่อว่าโรงแรม Royal Orchid Sheraton ถนนเจริญกรุงใครๆก็รู้จักโรงแรมนี้
ใช่แล้วล่ะครับผม
ที่โรงแรมแห่งนี้เขามีห้องอาหารชื่อว่า Riverside Grill นะครับอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ว้าว โอ้ยดังมากอันนี้ดังมาก
ผมไปลิ้มลองมาแล้ว
เป็นไงครับผม
บอกเลยว่าโปรโมชั่นที่เขาจะมาจัดให้เราเนี่ยเป็นโปรโมชั่น à la carte บุฟเฟ่อีกแล
โอ้
ว
ช่ วงนี้
à la carte บุฟเฟ่ก็คือสั่งแล้วเขาก็จะทำมาให้เรากินแบบร้อนๆบอกเลยว่าราคาของเขาเนี่ยนะครับถูกถูกเลยนะครับคุ้มคุ้มเลยนะครับไม่งั้นพ่อลูกไม่มาปั่นหรอกครับ
เท่าไหร่ฮะ คุ้ ม มันคุ้มขนาดนั้นเลยเหรอครับ
1,900 บวกบวก
โอ
ท่านผู้ช้ม 1,900 บวกบวกยังไม่พอครับเขาจัดเป็น
ครับ
Crab Carnival นะครับ
อุ้ยเทศกาลปู
แล้วก็เป็นเทศกาลปูที่แบบจัดเต็มมากๆที่สำคัญไม่ได้มีปูอย่างเดียวนะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
มีทุกอย่างเลย lobster rib eye
มีอะไรบ้าง ว้าว
wagyu
ว้าว
and seafood
โอ้โห อะไรมันเยอะขนาดนี้
เขาจัดแบบเต็มๆก็บอกว่ามากับรายการพ่อลูกเล่งหงปั่นโปรที่สำคัญมากกว่านั้นใครดูอยู่ตอนนี้นะ
ทำไมฮะ
ไป2คนจ่ายแค่คนเดียว
เฮ้ย
<laughs> ย้ำโปรอีกครั้งครับกับโปร Crab Carnival ที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton เจริญกรุงนะครับที่ห้องอาหาร Riverside Grill ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับผม
กับโปร à la carte บุฟเฟ่นะครับเป็น Crab Carnival
ครับ
1,900 บวกบวกมา2จ่าย1ครับผม
โอ้โหคุ้มมากๆเลยเรียกได้ว่ามา2คนจ่ายเพียงแค่ 1,900 บวกบวกก็ตกเพียงแค่คนละ800กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
มา2จ่าย1แล้วเนี่ยเรียกว่าสุดคุ้มแล้วนะยังมีโปรโมชั่น on top ให้อีกปะ
ครับผม
ถ้าบอกเขาว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World หรือว่ามาจากช่วงปั่นโปรพ่อลูกเล่งหงก็ได้บอกเขาไปเท่านี้คุณก็ได้รับฟรี flow soft drink ไปด้วย
นี่นะครับพ่อลูกเล่งหงจัดให้อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโปร
ติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ